วัดราชบุรณราชวรวิหารยังเคยเป็นที่จำพรรษาของขรัวอินโข่ง พระภิกษุผู้เป็นจิตรกรเอกของไทยที่นำเทคนิคการเขียนภาพจากชาติตะวันตกโดยใช้แสงและเงาสร้างเป็นภาพสามมิติมาเขียนภาพเกี่ยวกับพุทธศาสนา มีจุดเด่นที่การควบคุมอารมณ์ของสีในภาพให้มีความกลมกลืนและเกี่ยวเนื่องกันโดยตลอด ผลงานสำคัญได้แก่จิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร จิตรกรรมฝาผนังวัดบรมนิวาสราชวรวิหาร จิตรกรรมฝาผนังในหอพระราชกรมานุสรณ์วัดพระศรีรัตนศาสดาราม จิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวัดมหาสมณารามจังหวัดเพชรบุรี และสมุดร่างภาพรามเกียรติ์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย